สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่ Official เอา เทปบันทึกภาพการแสดงสด ในคอนเสิร์ต A Passage to Fly ของน้องแก้ว BNK48 มาลงนะครับแล้วก็เพลงที่เลือกมาลงก็คือเพลง ไอตะกัตตาซึ่งเป็นการ ร้องร่วมกันของสมาชิกแก๊งชลาลายทั้งห้าคนนะครับก็คือ ประกอบไปด้วยแก้ว น้ำหนึ่ง เนยออนแล้วก็ตาหวานนะครับก็ เป็น คลิปที่ดีงามมากๆอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมว่าหลายๆคน ชอบโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับจริงๆก็ไม่ใช่แค่ วันนั้นวันเดียวนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องชลาลายทั้งห้าคนรวมแก๊งครบ ทีมกันเนี่ย เป็นตำนานมีเรื่องให้เล่าขานเสมอนะครับ ก็ตั้งแต่ยุคแรกๆสมัยตู้ปลาเก่าเลยเนี่ยก็เห็นบ่อยครั้งนะครับเมื่อไหร่ที่ชลาลายมา ออกตู้ปลาพร้อมกันเนี่ย ตู้ปลาแตก เมื่อนั้นนะครับ แฟนคลับ ทั้งหลายเนี่ยก็ไปรอที่หน้าตู้ปลาตั้งแต่หัววันเลยเพื่อจะได้ชมน้องๆให้ได้ครับยุคนั้นนี่ก็ยังมี แจนอยู่ด้วยนะครับแต่ว่า ตอนนี้แจนประกาศจบการศึกษาไปแล้วก็จะเหลือหลักๆเนี่ยห้าคนเท่านั้นนะครับซึ่ง ผมก็เคยเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับน้องๆแก๊งชลาลาย ไปแล้วเมื่อปีก่อนนะครับลองไปอ่านย้อนกันได้เนี่ยสิ่งที่น้องทั้งห้าคนโดดเด่นมากๆเลยก็คือ บุคลิกที่ต่างกันแต่ว่าเมื่อนำมา รวมกันแล้วช่าง กลมเกลียวทั้งกลมกลืนทั้งแบบ มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆนะครับเราจะเห็นเลยว่า อ่ะอย่างแก้วเนี่ย มีความเป็น ควีนเป็นนางพญาสูงมากนะครับหรือว่า น้ำหนึ่งเนี่ยก็จะมีความ เฮฮาทะเลนสนุกสนานนะครับหรือเนยเองก็จะมีลูกอ้อน อ่าลูกน่ารักตลอดเวลาหรือว่า อย่างออนเนี่ยก็จะออกแนวเท่ๆหน่อยนะครับแล้วก็ ตาหวานก็จะไปอยู่ในแนวโบบะโบบะนะครับก็จะแบบ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยสนุกสนานเสมอนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ชลาลายโดดเด่น มากขึ้นไปกว่านั้นก็คือ น้องมีอะไรบางอย่างที่มัน มันสามารถ ตรึงใจคนดูได้มากกว่าแค่ character ส่วนตัวของแต่ละคนนะครับสิ่งแรกที่ผมสังเกตเห็นเลยก็คือความสมัครสมานสามัคคีของ น้องทั้งห้าคนนะครับคืออาจจะเป็นเพราะว่า ตั้งแต่ช่วงออดิชั่นเนี่ยน้องก็เป็น member เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเด็กสาวที่อายุสูงสูง อายุ ใกล้เคียงกันเนี่ยแล้วเขาก็ เลขประจำตัวก็จะอยู่ใกล้ตลอดเพราะฉะนั้นในช่วงออดิชั่นเนี่ยก็จะ ซ้อมด้วยกันพูดคุยกัน กินข้าวด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา กอดคอร้องไห้ด้วยกันหัวเราะด้วยกันทุกอย่างทำกิจกรรมด้วยกันมาตลอดแล้วพอเข้าเข้าวงมาเนี่ยก็ ก็ต้องทำกิจกรรมด้วยกันเป็นผู้นำของคนอื่นอีกเช่นกันเนี่ยมันทำให้ ทั้งห้าคนเนี่ยผสมผสานกลมเกลียวสามัคคีกัน มากๆนะครับเราจะไม่เคยเห็นเลยว่า แก๊งชลาลายทะเลาะกันนะครับทุกครั้งที่ปรากฏตัวหรือว่าหลังฉากเนี่ย ทั้งห้าคน รักกันแล้วก็คิดถึงกันเสมอนะครับช่วงนี้ไม่มีโควิด สิบเก้า เอ้ยช่วงนี้มีโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ย น้องก็เจอกันไม่ได้แต่ก็ยังโทรศัพท์หา คิดถึงกันอยู่ตลอดนะครับเราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะว่า เมื่อ อ่าแก๊ง ชลาลายซึ่งเป็นแก๊งที่โตที่สุดใน ในวงเนี่ยรักแล้วก็สมัครสมานสามัคคีกันเนี่ย น้องๆที่อยู่ น้องๆแก๊งอื่นเนี่ยเขาก็จะเอาแก๊งเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับเราจะไม่เห็นเลยว่า เด็กๆทะเลาะกันนะครับคือ ถ้าไม่มีใครแหลนมาสักคนที่ทำผิดกฎเนี่ยวงเนี่ย ทำอะไรไม่เหมือนกับเพื่อนเนี่ยผมว่าแก๊ง BNK48 หรือแก๊ง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็ตามเนี่ยเขารักแล้วก็สมัครสมานกลมเกลียวรักใคร่กันมากจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนก็ทราบกันดีใช่ไหมครับผมก็บอกไปแล้วว่าทุกครั้งที่แก๊งชลาลายมารวมตัวกันในตู้ปลาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเสียงตอบรับดีมากๆนะครับที่หน้าตู้ก็จะมี แฟนคลับมารอกันมากมายนะครับตู้ปลาแตก ก็มีมาแล้วนะครับ แต่ว่า ถามว่าทำไมช่วงหลังๆแก๊งชลาลายถึงไม่ได้รวมตัวกัน แบบนี้บ่อยครั้งเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ถามว่าผู้บริหารเขาทำได้ไหมเขาก็ทำได้ครับเพราะว่าเมื่อนำ น้องห้าคนมารวมตัวกันเนี่ย เอ่อมาได้รับความนิยมอยู่แล้ว วงก็จะมีประเด็นให้พูดถึงมากมาย ก็เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์วงได้ แต่ว่า ผู้บริหารเขาก็ไม่เลือกทำนะครับ เพราะว่าเมื่อทำแล้วมันก็ก็หยุดนิ่งอยู่ที่จุดเดิมนะครับ ก็ ก็โดดเด่นกันอยู่แค่ห้าคน ผู้บริหารเขาก็เลยเห็นว่าเอาสิ่งที่ดีๆ ที่น้องชลาลัยแต่ละ คนมีอยู่ในตัวเนี่ย กระจายไป เผยแพร่ไปให้เด็กคนอื่นซึมซับกันดีกว่านะครับ ก็จะเห็นว่าหลังๆเนี่ย ชลาลัยถูกจับแยกไปเป็นแบบคนเดียวบ้างหรือสองคนบ้าง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น member รุ่นน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามที่อายุน้อยๆก็ร่วม ได้ร่วมงานกับ พี่ๆแก๊งชลาลัยเนี่ยแหละ แล้วก็ได้ซึมซับ นิสัยต่างๆ สิ่งต่างๆของแก๊งชลาลัยไป ปรับใช้กับตัวเองนะครับ ซึ่ง ผลประกอบการผมว่าดีนะ เราจะเห็นเลยว่า หลังๆเนี่ยเด็กแก๊งเด็กตัวน้อยทั้งหลายเนี่ยจะไม่ ไม่ยึดติดอยู่กับแก๊งตัวเอง จะสนิทจะเริ่มกล้าคุยกับคนอื่นกับ รุ่นพี่กับอะไรมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เราเห็นกันแล้วก็ character หรือว่าจุดเด่นของ แก๊งชลาลัยแต่ละคนเนี่ยก็ทำให้รุ่นน้องมีความ ได้ได้สิ่งเหล่านี้ไปเยอะขึ้นนะครับ รุ่นน้องแต่ละคนก็จะได้เรื่องของ ความมั่นใจจากแก้ว หรือว่าความสนุกสนานเฮฮาได้ทุกสถานการณ์จาก น้ำหนึ่ง หรือว่าความใส่ใจแฟนคลับอย่างสม่ำเสมอจากเนย หรือว่าความมานะพยายามไม่มีที่สิ้นสุดจากออน หรือว่า ความมีระเบียบวินัยจากตาหวานนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เด็กๆรุ่นน้องได้กลับไปแล้วก็ทำให้วง BNK48 หรือ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็ตามเนี่ย มี member ที่มีบุคลิกที่มีสิ่งดีงามอยู่ในตัวมาก มากมาย แล้วก็ทำให้วงพัฒนาต่อไปได้อย่างยั่งยืนไม่หยุดอยู่แค่ กลุ่มกลุ่มเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าแก๊งชลาลัยเนี่ยเป็น ฟันเฟือง ที่ใหญ่มากๆที่ทำให้วง BNK48 เจริญเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ก็ชื่นชมน้องๆทุกคนทั้งห้าคนมากนะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจว่าหลังจาก รุ่นหนึ่ง หมดสัญญาหกปีแล้วเนี่ยน้องๆจะต่อสัญญาหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าน้องไม่ต่อ ทั้งห้าคนนี้ก็กลายเป็นตำนานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนกันด้วยนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ